โอ้ เอาคม พี่นึกว่าเห็ดเหลือง เอ็งดูดิ <laughs> เห็ดครกนะครับ น้องเรียกมา อันนี้ก็เจอ โอ้ นี่ไง โอ้ โอ้ เยอะเลยอ่ะ <laughs> น้องเรียกให้มาถ่ายคลิปเหลืองนะครับ ส่วนพี่มาถ่ายเห็ดเหลืองก็นึกว่าเป็นนะ โอ้ นี่ครับ เห็ดถ่าน โอ้ พี่น้องเยอะแยะเลยผมเก็บ ผมเห็ดถ่าน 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 ผมแย่งกันก่อนนะครับ แย่งกันก่อนนี่ นี่ครับ ผมกำลัง นี่เยอะเลยนี่ นี่ดูนะครับ ขอบใจนะน้อง I love you เยอะเลย
ใส่เห็ดถ่านข้างบนเหรอ
โอ้ นี่ไงนะ เห็ดถ่านเยอะแยะเลยนะ นี่ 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 เข้าไปข้างใน นู่น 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 นู่น
วันนี้มาเก็บเห็ดเขาอังคารนะคะ
ฝั่ง
คนไม่ค่อยเยอะ ดินมันเปียก
วันนี้วันอาสาหะ โอ้ ไม่ใช่ วันนี้เขาห่อข้าวต้ม ข้าวต้มกันนะครับ
แต่พวกเราไม่ต้องห่อนะคะ จะมาหาเห็ด
ครับ
ลองดูว่าจะได้กันไหม แต่คนไม่ค่อยมีนะคะ
วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อยพาลุยและทีมงาน เห็ดเต็มป่าแสลงโทน
วันนี้มาแค่สี่คน
พามาหาเห็ดกันที่เขาอังคารนะครับ ฝั่งวัดอังคารเลยนะครับ วันนี้เราจะเดินไปหาข้างหลังพระนอนนะครับ เฮ้ย หอบ <laughs> ไม่ได้เข้าป่าหลายวันแล้วนะครับ
3 วัน
3-4 วัน มัวแต่ทำธุระส่วนตัว ไปดูคลิปพวกเราเก็บเห็ดกันเลยนะครับ ไปกัน Let's go ครับ ตอนนี้เราเดินมา 15 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่เห็นเห็ด นี่เพิ่งจะเห็นเห็ดนะครับ เห็ดกอแดง นี่ หนึ่งดอก ดอกที่สอง รุ่นนี้น่าจะเอาไปทำขยำใส่ต้นยางนานะครับ ทางนี้ดอกหนึ่ง กว่าจะเจอ แกงกิ้งกือเนี่ย น่าจะเอาไปขยำเหมือนเดิม ไปหาต่อครับ กอแดงอีกดอก ดอกนี้สวย นี่ ไปทางนั้นกัน นี่ โอเค เอาไม่ได้ ไป ครับ เกาะแดงดอกใหญ่เลย นี่ครับ นี่ ดูหนึ่งดอก สองดอก นี่ครับ สองดอก นี่ เก็บกัน ครับ เกาะแดง ก็ดูนะ นี่ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก้อนหิน <laughs> นี่นะครับ เกาะแดงบ้านผมไม่ค่อยใหญ่นะครับ มันไม่เหมือนภาคเหนือดอกใหญ่ๆ สามดอก เห็ดรวมญาตินะครับ นี่เห็ดรวมญาติ เห็ดรวมญาติหนึ่งดอก แหม นี่ดอกที่สี่ ดอกที่สอง นี่ดอกที่สาม ดอกที่สี่ เห็ดรวมญาตินะครับ พี่น้องญาติญาติสามัคคีกัน มารวมตัวกัน ไปหาเห็ดไม่รวมญาติต่อก่อน เห็ดดำนะครับ ดอกเดียวโดดๆ ไม่มีหมู่ไม่มีอะไรเลย อยู่ไหนเนาะ นี่กอแดงดอกสวยๆ ตูมสวยๆ นะครับ นี่ ใหญ่สุดของเขาแล้วแหละ แถวนี้ สัตว์จึงทมนะครับ เห็ดขาใหญ่ เห็ดไข่ เห็ดเรานี่เอง หอมละมุน ทำไมมันสะท้อนแสงขนาดนั้น นี่นะครับ นี่ ป่าแถวๆ นี้เป็นดงของเห็ดไข่นะครับ แต่เพิ่งเห็นแค่นี้ ไปกัน เห็ดไข่ดอกบานนะครับ นี่ เอาไปย่างตำน้ำพริก เสด็จแม่ชอบมาก ได้สองตูมกับหนึ่งบานแล้วนะครับ เห็ดไข่ นี่ หอม ไปต่อ นี่ครับ พี่ๆ น้าๆ อาๆ ป้าๆ เห็น
นี่ไง
โอ้ เยอะเลย
เออ นี่ดิ
จมูกหมู จมูกวัวนะครับ เยอะเลยนี่ นั่นดอกตูมทั้งนั้น ดอกกระโพงแล้วเนอะ ไม่เอาของโพง
นี่
นี่นะครับ เยอะมาก นี่เยอะ เก็บเลยครับ ไปเลย ไปเลย
คนที่บ้านไปกินเหรอ
เยอะเลย
เขากินเลยเหรอ
ทำไมมองไม่เห็น ใส่สะท้อนดีเนาะกล้อง ครับ
ពីងបាត់ជៀនខ្មៅហើយពីងបាត់ជៀនខ្មៅខ្មៅ10 ប្រការ ក៏មាត់
นี่กำลังโผล่เนี่ยนะ
เออ
ตูตูนี่
ทางนี้เลยครับนี่ มันสะท้อนแสงจัง
อะไรอะไรตู้ เขานี่เราเจอแล้วเจอกันแล้วนี่
ตั้งไงเอ่ย
สะท้อนเหรอ
มันสะท้อนแสง กล้องเป็นไรไม่รู้ สะท้อนแสงหน่อยนะครับทุกคน ก็คือให้ห่างหน่อย เออทางนี้ไม่สะท้อน สวยนะครับ
นี่ก็ได้เหรอเดิน
ไปกัน นี่ระโงกเหลืองครับอยู่ใกล้ๆกันกับ สัตว์มกูเลย มีแค่นั้นแหละ
ไปเจอไข่
มันเกิดพุงเหรอ
สะท้อนแสงเลย เจอต้นตะขบป่านะครับนี่ สุกอยู่หนึ่งลูก หนึ่งลูกนี่ แล้วก็ นี่อีกลูกหนึ่ง ต้นเตี้ยๆนะครับนี่ อันนี้ยังไม่สุก นี่ เห็ดไข่นะเห็ดไข่ อยู่ข้างทางที่เรากำลังจะเดินไปเขากระดูกเลยครับนี่ เนี่ย หอม เห็ดดำนะครับ นี่ อู้แก่ พอได้ไหม นี่ด้วยนะครับ ไม่มีดอกตูมเลย ไหนนอดอกตูม เห็ดดำนะครับ ดอกสวยๆ แล้วก็นี่ อึ๊บ ไหนอะ โอ้ยแตกเลย นี่ ไปกันกำลังไปทางนั้นนะครับ น้องเห็น จิบจิบ สมเด็จก็เห็นฝั่งนู้นนะครับ เห็นอะไร ลากันพอนู่นของโผล่ นี่เห็นตามทางเลยนะครับโอ้โห สุดยอดนี่คม มองร้องในกระเซเลย นี่ด้วยนะครับ นี่ทางนี้ด้วย ดูดิ โอ้ เห็ดดำพี่เห็ดดำ สวยมากเลยครับ ผมจะเก็บให้เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน อ๋อ สุดยอด ดอกสวยมากเลยครับ อยากขยำทิ้งเนาะ ขยำทิ้งได้ไหม
เนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
ยำได้หรือปะ
นี่นะครับ
ยำทิ้งรุดจะจึงปี
นี่
ลำเนี่ยจอนอย่างเงี้ยเลย
นี่นะครับ ว้าว เยอะเลย เดี๋ยวน้องบอกว่าให้เขาเก็บ10 ดอกนะครับ หาต่อ จำลองเดินผ่านตัวนี้แหละครับพี่น้อง จะลองมาคอยเห็นอะไรหรอก ไปต่อไปต่อ มาต่อตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ น้องได้ฝั่งนู้น นี่เราเห็นตรงนี้ นี่ครับ ดอกเล็กๆกำลังโผล่มานี่ หนึ่งดอก โอ้สอง นี่ 4-5 ตูมนะครับนี่ ไปกัน ครับตอนนี้เราก็พักก่อนนะครับนี่ วันนี้ผมไม่ค่อยได้นะครับแต่นาๆพี่ๆได้ ผมมัวแต่เดินเออระเหยอยู่นะครับ จากที่เราไปทางทิศตะวันตกของพระนอนเขาอังคารนะครับ เราเดินไปจนสุดแล้วก็ตอนนี้เรายูเทิร์นกลับมาที่ทิศตะวันออกของเขาอังคารนะครับ มาฝั่งถาวร ตรงนั้นเป็นถนนแล้วถนนหินคลุกแล้ว เดินไกลมากนะครับ เน้นเดินไกล นี่ก็ได้หน่อโจทย์มาด้วย นี่หน่อโจทย์ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไปกันต่อนะครับ
อันนี้พนมเลย น้ำตกตัวนู้นน้ำตก
ครับเห็ดไหนคม ว้าว หู จะมากูนี่เห็นเองเลยสุดยอด นี่นะครับเห็ดจมูกเกา
นี่แบบคืออันนี้มุน
นี่เห็นที่นั่นนะ
นี่คือเอาวัดว่า
นี่ครับ
คือเตร
นี่
คือเตรมุน
หลายดอกเลยสวย เห็ดถ่านนะครับสักคิวนะครับนี่ หนึ่งดอก จับโดนอะไรเมื่อกี้ ดำเมื่อมเลย ทางนี้ด้วยนะครับนี่ นี่ นี่ ก็ทางนี้ด้วยนะโอ้ โอ้ย รก นี่ได้ไหมก็ได้นะครับเห็ดถ่านเขาจะแข็งเอาไปทานเอง นี่นะครับดำเมื่อมเลย เห็ดครกเหลืองนะครับนี่ เยอะเลย บางคนไม่เอานะครับ แต่พวกผมเอา เพราะว่ามันอร่อยนะครับ บางคนเขาไม่ชอบ บอกว่ามีรสฝาดฝาดแต่มันไม่ฝาดนะครับ เอาไปลวกจิ้ม น้ำพริกตำพริก กระเทียม
พริกสดนะ
ตำพริกสดกระเทียม ชูรส มะนาว นี่ โอ้ อาคม พี่นึกว่าเห็ดเหลือง เอ็งดูดิ
นี่เร็ว
<laughs> เห็ดครกนะครับ น้องเรียกมา ทางนี้ก็ เจอ โอ้นี่ไง ผม โอ้เยอะเลยอ่ะ <laughs> น้องเรียกให้มา ถ่ายคลิปเหลืองนะครับ ส่วนพี่มา ถ่ายเห็ดเหลืองกันนึกว่าเป็นนั้นโอ้นี่ครับเห็ดถ่านโอ้พี่น้องเยอะแยะเลยก้มเก็บก้มเห็ดถ่าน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 ก้ม แย่งกันก่อนนะครับ แย่งกันก่อนนี่ มา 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 นี่ครับผมกำลังแย่งกันแล้ว นี่เห็ดถ่าน นี่เยอะเลยนี่
ว้าว
นี่ดูนะครับ ขอบใจนะน้อง I love you นี่นะครับ เยอะเลย
ใช่ใส่เห็ดถ่านข้างบนเหรอ
โอ้นี่ไงนะเห็ดถ่านเยอะแยะเลยนะ นี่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 เข้าไปข้างใน นู่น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 แล้วมันกระตุลกระตุลเห็นไหม
เนี่ยประตูประตูเห็นนะหน้าประตูประตูคือนะ
นี่ไง
นี
นี่
่ มีประตูอีกไหมมีประตู
เยอะเลยนะเก็บเลย โอ้เป็นดงเขาเลยนะครับ นี่ ตอนนี้น้องผม <laughs> กำลังหมั่นไส้ผมอยู่นะครับ นี่ดูสิ เยอะมากเลย
ถีบ ฉันอยากถีบ
เยอะมากเลย
ออกสิ
เยอะ ต่อไปเราไปเก็บ เห็ด
รูปแม่อยู่มวยพัง
ต่อไปเราไปเก็บเห็ดโครกนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ ใช่ไหม ใช่เหรอใช่เออ
มันมุ้ย
นี่ นี่
ไปปะหน่อย
มันมุ้ยไปมั้ย
เยอะเลยนะครับ ตัดขาก่อน <laughs> เห็ดหน้าวัวนะครับนี่3 ดอกแล้วตอนนี้อีก3 ดอกนะครับ นี่ เก็บกันเลย ดอกอ่อนๆสวยๆนะครับนี่
นี่ได้นั่นแหละแล้ว
นี่
นี่
อะไร เห็ดพิษ
ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
<laughs> น้องผมเห็ดพิษครับบอกว่านี่ มั่นใจมากเลยตรงนี้ อ๋อสีตูมคมนี่สีดอกนี่ อีกสีดอกครับนี่
โอ้
นี่
มันจะเริ่มที่
จะมาลองพอ สวยๆ นี่ เยอะเลยนะครับ ไปต่อเลย ใหญ่มากเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ดอกเดียวโดดๆ เลย นี่เห็นไหม นี่ดูเขา ดูเขาพรางตัว แต่เรายังเห็นอยู่นะครับ นี่เห็นไหม สวยมากเลย ใหญ่จริง นี่นะครับ นี่ใหญ่มากเลย อยู่ติดถนนเลย ถนนฝั่งทิศตะวันออกของเขาอังคารครับ นี่ ใหญ่เลยนะ ติดถนนเลย ไปต่อกัน กอแดงนะครับ ตะมุตะมิ นี่ ทำไมสะท้อนแสงจัง นี่ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะครับ วันนี้ เห็ดครกขาวนะครับ โอ้ย นี่ สองดอกนะครับ เห็ดน้ำมอมนะครับ อยู่กับไม้ ดอกใหญ่เลย นั่นเห็ดอะไรนะ ไหน เก็บแล้วเหรอ
มันขี้เหร่ มันไม่สวย
ตอนนี้มันเหมือนไม่มีใครเดินมั้ง มือตัวนี้จนแก่หมดเลยนะครับ ครับ นี่วันนี้เราเดินตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ อันนี้ก็ 13 นาฬิกาแล้ว โอ้ย วันนี้เดินทนมากกว่าจะได้เห็ดเต็มตะกร้า นี่ครับ เห็ดวันนี้เรามากันสี่คนนะครับ มาสี่คน นี่นะครับ วันนี้คลิปขอจบแค่นี้นะครับ วันนี้เหนื่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย